สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ benz S สองแปดศูนย์ W สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม นะคะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อนะว่ารถปี สองพันสาม สภาพสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ดาวน์หนึ่งแสนนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ มี memory สามจุดนะคะ ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งแสน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะคะ ทะเบียนสวยต่างหากนะคะ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ รถสวยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ รถ benz S สองแปดศูนย์ W สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมจ้า